ได้ยินเสียงป้าตึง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 แบบนี้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยดอกคูณนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะได้มีการนะคะ แห่พระเวสสันดรเนาะพ่อควานค่ะได้มีการแห่พระเวสสันดรกำลังเริ่มแห่มานะคะพ่อควานของเราก็จัดน้ำนะคะไว้ให้น้องช้างนะคะ ซึ่งมีน้องช้างหกเชือกนะคะ เป็นช้างงาห้าเชือกนะคะ อีกเชือกหนึ่งน่าจะเป็นเพศเมียนะคะแม่แม่ค่ะก็มีน้ำเปล่านะคะ ให้น้องไว้เล่นแก้ร้อนนะคะ แล้วก็ต้นสับปะรดแล้วก็ต้นกล้วยนะคะ ให้น้องกินระหว่างทางเนาะแม่แม่ค่ะ
เออ
มาแล้วมาแล้วนำทีมนะคะ โดยนะคะรถคุณตำรวจนะคะกับเด็กตัวเล็กเล่นดินนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะหรือยังคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เฟย์ด้วย
โอ้
แม่มาแล้ว
มาแล้วนะคะ ถือมาแล้วถือมาแล้ว
แล้ว
อืมเพราะแกตังอยู่ซอค่ะบัดวะนะกวยกันกวางนางกล้อยบ่คือแอตังจูซอคือโอ้นำทีมด้วยป้ายนะคะด้วยการเขียนว่านะคะประเพณีบุญพระเวทนะคะเทศมหาชาตินะคะวัดโพธิ์ทองนะคะอ๋อสวยมากๆเลยนะคะแม่แม่ค่ะสวยมากๆเลยคงจะร้อนน่าดูเลยนะ <laughs> มาแล้วนะคะ สวยมากๆเลยอันนี้ค่ะนางหาบทั้งหลายนะคะแม่แม่ค่ะนางหาบทั้งหลายนะคะ สวยมากนะคะ สวยมากนะคะ สาธุนะคะ สาธุ
กับจุชกครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอมีแต่ความสุขครับร่ำร่ำรวยรวยครับเฮงๆครับ
ผมยังมาเริ่มเทราชูชกนะบิ๊กเจ้าเออนะโอ้บิ๊กห้องแอร์
ครับ ครับ
เออนะบึนแทมอ
ผมสงสารเขาครับ เออครับ ขอบคุณครับ
<laughs>
แกมีมีมีอายุสิบหกอย่างนี้นะ
แล้วก็ตามด้วยขบวนผ้าไตรนะคะแม่แม่ค่ะโน่นไปแล้วนะคะ เด็กน้อยโอ้ยจะต้านลมยังไงอยู่ <laughs> ถือยังไง หลบสายไฟแล้วหนึ่งนะคะ
สายไฟเด้อสายไฟเด้อ
อืมขบวนแห่บุญพระเวทนะคะ นี่ก็แห่ยาวเลยนะคะแม่แม่ค่ะ
ไงแม่บน
แห่ยาวเลยนะคะดอกคูณไม่อยู่บ้านนะคะแม่แม่ค่ะดอกคูณไม่อยู่บ้านนะคะ ปกติดอกคูณจะอยู่นะคะ แต่วันนี้กลัวกลัวตื่นเต้นนะคะ เจอหนุ่มๆนะคะ เจอหนุ่มๆกลัวตื่นเต้นนะคะ ก็เลยไม่ได้อยู่นะคะแม่แม่ค่ะนี่ มาแล้วมาแล้วพี่พลายของเรามาแล้วค่ะพี่พลายมาแล้วลูกพี่พลายมาแล้วค่ะโอ้สวยมากนะคะนำขบวนมาก่อนหนึ่งเลยนะคะระวังช้างนะคะ
จะทำกี่ของใช่ไหม หัวจับได้เลย
สวยมากนะคะระวังช้างเด้อเออเก็บเก็บเก็บแล้วเก็บแล้วโอ้นี่ <laughs> เย็นนะคะเย็นมากๆเลยนะคะน้องช้างได้เล่นนะคะโอ้ให้น้องช้างได้เล่นนะคะชอบมากโอ้ถือต้นกล้วยไปหนึ่งชิ้นนะคะพี่ตังพี่ตังขอหน่อยเร็วว้าพี่ตังเก็บแล้วเออแล้วก็นำด้วยเชือกที่สองนะคะโอ้ยเย็นชุ่มฉ่ำมากๆนะคะแม่แม่คะชุ่มฉ่ำมากๆเลยนี่สวยมากนะคะแม่แม่คะช้างงาสง่ามากๆเลยนะคะสง่ามากโอ้ยเปียกหมด <laughs> เปียกหมดนะ <laughs> โอ้โห <laughs> พ่อพลายสวยมากๆนะคะเพราะเพราะเพราะแน่มือหมอสิพ่อพลายบุญชูนะคะพ่อพลายบุญชูนะคะนี่นะคะกินก่อนนะคะแวะกินก่อนนะคะไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะเปียกทั้งโฟอ่ะเปียกทั้งน้ำนะคะน้ำนะคะเล่นกันนะคะดูโอ้ <laughs> จ้าจ้าตาก่อนนี่นี่เล่นน้ำนะคะสวยมากๆนะคะแม่แม่คะสง่ามากๆเลยนะคะแต่ละหนึ่งเชือกนี่แบบสูงใหญ่มากนะคะแล้วก็สง่ามากนะคะแม่แม่คะสง่าจริงๆนะคะดูพี่พี่เกดช้างลูกอันนี้เป็นน้องช้างเพศเมียนะคะโอ้ยน่ารักมากเลยนะคะเขายืนกินต้นสับปะรดก่อนนะคะหิวหิวทั้งร้อนทั้งหิวเลยวู้ตัวนี้สวยมากแม่แม่คะงาสวยมากงาสวยมากนะคะดูโอ้นะคะสง่ามากๆเลยนะคะแม่แม่คะโอ้ <laughs> ตัวเล็กของเรานะ
เก็บมาวางไว้ตรงนี้นี่เออเก็บมาวางไว้ตรงนี้นะนั้นนั้นยังเหลืออีกนั้นนั้นน้องเก๋นั้นยังเหลือ
นี่ละนี่ โอ้ ตามด้วยขบวนนะคะ ขบวนก็จะเป็นขบวนนะคะกองยาวนะคะ หรือนะคะรถแห่เนาะแม่แม่ค่ะ เพื่อความบันเทิงนะคะ เป็นการรวมตัวกันนะคะ ของคนในครอบครัวเนาะแม่แม่ค่ะ โอ้ได้ยินแต่เสียงนะคะ ได้ยินแต่เสียงมา ไหนได้เยอะไหม โอ้ ได้กี่เหรียญเนี่ยหนึ่งสี่โอ้ได้เยอะเลยนะคะ ได้เยอะเลย มาแล้วนะคะ ตามด้วยขบวนนะคะ กลองยาวของเรานะคะ โอ้สนุกมากๆเลยนะคะแม่แม่ค่ะ สนุกมากๆนะคะดูดู ไปแล้ว อ่าพ่อควานแม่ควานของเรานะคะ ก็ได้นำนะคะ น้ำเนาะแล้วก็น้ำอัดลมนะคะ ขนมนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะ เพื่อทำโรงทานนะคะ ที่วัดอ่าวัดโพธิ์ทองแล้วนะคะ แม่แม่ขาแต่เนื่องด้วยอ่าชุลหุกนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ดูเนาะแม่แม่ขาโอเค แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สาธุบุญนะคะ กับพ่อพ่อแม่แม่ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ